เออวันนี้ทอที่ลาเนี่ยวันนี้ทอที่ลาป์ไนั่มาบ้านเชียงไปท้อที่ลาล์ก็พักคาเมื่อเดยววัเด้อพี่น้องเด้อปูมันต้มเด้ออ่าผู้ใดใจดีมาช่วยเด้อเด้ออ่าพี่น้องพร้อมไปจะพบอาคารนี่วันเด้อปูมันต้มเด้ันเด้อวันเด้อพี่น้องเอ้ยอาสวะชาวบ้านเหมือนนล่นนึ่งมาอย่ามือเดือดเล่เดี๋ย